Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก โดย Robert T. Kiyosaki EP สาม ค่าจ้างวันละ สามสิบ เซนต์ เก้านาฬิกาของเช้าวันนั้น ไมค์กับผมก็ได้เริ่มงานกับคุณมาติน คุณมาตินเป็นคนใจดีมาก เธอบอกว่าเราสองคนทำให้เธอนึกถึงลูกชายของเธอ ที่ตอนนี้โตและแยกย้ายครอบครัวไปแล้ว แม้ว่าจะใจดี แต่คุณมาตินก็ชื่นชอบการทำงานหนัก เราใช้เวลาสามชั่วโมงขนกระเป๋าสินค้าจากชั้นวาง ลงมาปัดฝุ่นและเช็ดทำความสะอาด จากนั้นก็ลำเลียงกลับไปจัดวางให้สวยงามตามเดิม สำหรับผมมันเป็นงานที่น่าเบื่อที่สุด พ่อไมค์มีร้านขายของชำแบบนี้เก้าแห่ง เป็นร้านเล็กๆที่มีที่จอดรถกว้างขวาง ลักษณะคล้ายกับร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น สมัยก่อนชาวบ้านมักจะเข้ามาซื้อของใช้จำเป็นเล็กๆน้อยๆ อาทิ นม ขนมปัง เนย บุหรี่ ปัญหาคือสมัยนั้นร้านขายของชำยังไม่ติดเครื่องปรับอากาศ และฮาวายเป็นรัฐที่มีอากาศร้อน เราจึงต้องเปิดประตูไว้เพื่อระบายอากาศ และเมื่อประตูเปิดก็จะมีฝุ่นปลิวเข้ามาทุกครั้งที่มีรถวิ่งผ่าน และนั่นทำให้เรามีงานทำไม่หยุดไม่หย่อน ตลอดระยะเวลาสามสัปดาห์ ผมและไมค์ตั้งใจทำงานโดยไม่คิดปริปาก เราทำงานในช่วงเช้าและเสร็จงานในช่วงบ่าย หลังเสร็จงานคุณมาตินจะจ่ายเงินให้กับเราคนละสามสิบเซนต์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าจ้างที่ต่ำมากในสมัยนั้น หนังสือการ์ตูนราคาเล่มละสิบเซนต์ ผมมักจะเอาเงินที่ได้ไปซื้อหนังสือการ์ตูนอ่านก่อนกลับบ้าน จนย่างเข้าสัปดาห์ที่สี่ของการทำงาน ความอดทนของผมก็สิ้นสุดลง ผมยอมตกลงทำงานก็เพื่อจะได้เรียนรู้วิธีทำเงิน แต่กลับถูกใช้เหมือนทาสราคาถูก ที่ได้ค่าแรงเพียงสิบเซนต์ต่อชั่วโมง และแย่กว่านั้นก็คือ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงาน ผมไม่ได้พบกับพ่อของไมค์อีกเลย ฉันจะเลิกทำงานนี้แล้ว ผมบอกไมค์ขณะกินอาหารกลางวัน เรียนที่โรงเรียนก็น่าเบื่ออยู่แล้ว วันเสาร์ยังต้องไปทำงานน่าเบื่อค่าแรงต่ำอีก ไมค์ได้แต่ยิ้ม ไม่พูดอะไร นายยิ้มทำไม ผมเริ่มโกรธ พ่อของฉันบอกว่าวันหนึ่งนายจะพูดอย่างนี้ พ่อบอกว่าเมื่อไหร่ที่นายอยากจะเลิกทำงาน ให้พานายไปหาพ่อ อะไรนะ ผมโวยวาย นี่ท่านรู้อยู่แล้วเหรอว่าเราจะเลิก ใช่ พ่อเป็นอย่างนี้แหละ วิธีสอนของพ่อฉันไม่เหมือนพ่อนาย ไม่เหมือนครูที่โรงเรียน พ่อเป็นคนพูดน้อย ยังไงนายรอวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็แล้วกัน ฉันจะบอกพ่อว่านายพร้อมแล้ว หมายความว่าพ่อนายแกล้งเราเล่นงั้นเหรอ เปล่า แต่เอ หรือว่าใช่ ไม่รู้สิ เดี๋ยวเสาร์นี้ก็รู้เองน่ะ วันเสาร์เข้าแถวคอย ผมพร้อมสำหรับการพูดคุยกับพ่อของไม้อยู่แล้ว แม้แต่พ่อจริงๆของผมยังโกรธมากที่รู้ว่าได้ค่าแรงเพียงชั่วโมงละสิบเซนต์ พ่อบอกว่ามันเป็นการหลอกใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมาย และอย่างน้อยผมควรจะได้ค่าแรงชั่วโมงละยี่สิบห้าเซนต์ ถ้าไม่ได้ก็ให้ลาออกเสีย ลูกไม่จำเป็นต้องทำงานเฮงซวยนั้นก็ได้นะ พ่อบอกผม แปดนาฬิกาของเช้าวันเสาร์ ผมไปถึงยังบ้านของไม้ นั่งรอตรงนี้ก่อน พ่อไม้บอก พูดเสร็จท่านก็หายเข้าห้องทำงานไป ผมมองไปรอบๆไม่พบไม้อยู่ที่นั่น ข้างๆผมมีผู้หญิงอีกสองคนนั่งอยู่ เธอเป็นคนเดียวกันกับที่ผมพบเมื่อสี่สัปดาห์ก่อน เธอเองก็คงจำผมได้ เพราะเธอหันมายิ้มให้ผม เวลาผ่านไป สี่สิบห้า นาที ผู้หญิงสองคนนั้นเข้าไปคุยกับพ่อไม้จนเสร็จ และกลับออกไปร่วม สามสิบ นาทีแล้ว หลังจากนั้นมีชายชราอีกคนหนึ่งเข้ามา พบพ่อไม้ร่วม ยี่สิบ นาที แล้วก็ออกไป ตอนนี้บ้านเงียบสงบ มีแต่ผมที่กำลังนั่งรออยู่ด้านนอก เช้าวันเสาร์ที่แสนงดงามวันหนึ่งในฮาวาย ผมต้องมานั่งรอคุยกับผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัว และเอาเปรียบเด็ก ผมได้ยินเสียงท่านพูดโทรศัพท์อยู่ในห้อง ท่านทำเหมือนกับไม่มีใครรออยู่ ที่จริงผมเองก็เกือบจะลุกกลับบ้านไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงยังทนนั่งอยู่ตรงนั้น ในที่สุดท่านก็เสร็จธุระของตัวเองเวลา เก้านาฬิกา พ่อรวยกวักมือเรียกผมเข้าไปในห้องทำงาน ฉันได้ยินว่าเธอขอค่าจ้างเพิ่ม ถ้าไม่ได้จะเลิกทำงาน ใช่ เพราะคุณไม่รักษาสัญญา เสียงผมสั่นเหมือนคนจะร้องไห้ เมื่อต้องเผชิญกับหน้าผู้ใหญ่ในสถานการณ์เช่นนี้ คุณบอกว่าจะสอนวิธีหาเงินให้ผม ถ้าผมทำงานให้คุณ ผมทำงานหนัก อุตส่าห์ไม่ไปเล่นซอฟต์บอล แต่คุณไม่เคยสอนอะไรผมเลย คุณขี้โกงเหมือนที่คนเขาพูดกัน คุณเห็นแก่เงินอย่างเดียว ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของลูกจ้าง และผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ คุณไม่ควรทำแบบนี้กับเด็ก พ่อรวยโยกเก้าอี้ มือเท้าคาง และจ้องหน้าผม ไม่เลวนะ แค่ไม่ถึงเดือน เธอพูดได้เหมือนลูกจ้างฉันไม่มีผิด อะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจ จึงได้แต่โวยวายต่อไปว่า ผมคิดว่าคุณจะสอนผม แต่นี่คุณหลอกใช้ผม คุณใจร้ายมาก ฉันกำลังสอนเธออยู่ พ่อรวยกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบ ไม่จริง คุณยังไม่ได้สอนอะไรผมเลย ตั้งแต่วันที่ผมตกลงทำงานกับคุณ คุณไม่ได้โผล่มาให้ผมเห็นเลยด้วยซ้ำ ไหนจะค่าแรงสิบเซนต์ต่อชั่วโมงอีกล่ะ ผมน่าจะฟ้องกรมแรงงานเสียด้วยซ้ำ ผมรู้ว่ามีกฎหมายคุ้มครองเด็ก พ่อผมบอก พ่อผมเป็นข้าราชการนะ โอ้โห คราวนี้เธอพูดเหมือนลูกจ้างที่ฉันเคยไล่ออกเลย คุณโกหก ผมทำงานให้คุณ แต่คุณไม่เคยสอนอะไรผมเลย ผมยังพูดไม่หยุด เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่ได้สอน พ่อรวยถามกลับด้วยความใจเย็น ก็คุณไม่เคยพูดกับผมเลยสักครั้ง ผมทำงานให้คุณมาตั้งสามสัปดาห์แล้ว การสอนคือการพูดหรือการบอกให้จดอย่างนั้นหรือ ใช่สิครับ นั่นเป็นวิธีที่เขาใช้กันในโรงเรียน ไม่ใช่ในชีวิตจริง โลกแห่งความเป็นจริง คือบทเรียนที่ดีที่สุด และโลกไม่เคยสอนอะไรเราด้วยวิธีการพูดหรือการบอกให้จด โลกผลักเราไปข้างหน้า เหมือนกับจะบอกว่านี่ไง เรียนสิ ผมไม่เข้าใจในสิ่งที่พ่อรวยพูด ผมพูดกับตัวเองเบาๆ โลกผลักให้เราเรียน แต่ไม่เคยพูดอะไร ผมคิดในใจว่าคงต้องเลิกทำงานกับคนคนนี้แน่นอนแล้ว เพราะเขาคงไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่ ถ้าเธอเรียนบทเรียนชีวิต เธอจะเข้าใจ ไม่เช่นนั้น โลกจะผลักเธอจนหัวหมุน คนบางคนยอมให้มันผลัก บางคนก็โกรธและต่อต้านโดยการผลักตอบ แต่เขาผลักใครล่ะ ถ้าไม่ใช่คนรอบตัว เช่น นายจ้าง สามี ภรรยา คนเหล่านี้ไม่รู้ว่านั่นแหละคือบทเรียนที่ชีวิตมอบให้ ผมยอมรับว่าไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านกำลังพูดเลย ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ บางคนยอมแพ้ บางคนฮึดสู้ บางคนเริ่มเรียนรู้ และมองไปข้างหน้า คนกลุ่มสุดท้ายจะค่อยๆเรียนรู้มากขึ้น ในขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะยอมแพ้ และมีอีกหลายคนที่แสดงอาการต่อต้าน เหมือนที่เธอกำลังทำอยู่ พ่อรวยเดินไปปิดหน้าต่างบานที่เก่าจนแทบใช้งานไม่ได้ ถ้าเธอเข้าใจบทเรียนเหล่านี้ เธอจะเป็นคนฉลาด รวย และมีความสุข ตรงกันข้าม ถ้าเธอไม่เรียนรู้มัน เธอจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตอย่างไม่มีความสุข เธอจะกลุ้มใจกับเงินเดือนจำนวนน้อยนิด แช่งด่านายจ้าง และได้แต่หวังว่าสักวันเธอจะโชคดี พ่อรวยหันมาจ้องหน้าผม ชั่วแวบเดียวเราก็สบตากัน ผมค่อยๆมองเห็นสิ่งที่ท่านพูด จริงอย่างที่ท่านพูด ผมกำลังกล่าวหาท่าน ขอให้ท่านสอน แต่ผมกำลังต่อต้านท่าน ถ้าเธอเป็นคนขี้ขลาด เธอจะยอมให้โลกเหวี่ยงเธอไปมา เธอจะไม่ชอบความเสี่ยง ไม่ชอบทำอะไรผิด รักษาเนื้อรักษาตัว แล้วหวังเอาว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น และสุดท้าย เธอก็จะตายไปพร้อมกับชีวิตที่แสนน่าเบื่อ เธอจะมีเพื่อนมาก เพราะพวกเขาชอบคนขยันทำงาน ความจริงก็คือ เธอเป็นคนขี้แพ้ เธอไม่กล้าเสี่ยง เธออยากชนะ แต่เธอกลัวแพ้มากกว่า ลึกๆแล้ว เธอคนเดียวที่รู้ว่าตัวเองไม่กล้า ดังนั้น เธอจึงเลือกชีวิตแบบเรียบๆ และไร้ซึ่งความเสี่ยง ผมจ้องท่านไม่กระพริบ และเริ่มเข้าใจสิ่งที่ท่านพูด คุณเป็นคนผลักผมใช่ไหม คนบางคนอาจบอกเธออย่างนั้น พ่อรวยยิ้ม แต่ฉันก็อยากให้เธอลองลิ้มรสชาติของชีวิต รสชาติของชีวิตหมายความว่าอย่างไง ผมยังโกรธอยู่ แต่ก็อยากรู้ เธอเป็นคนแรกที่ขอให้ฉันสอนวิธีหาเงิน ฉันมีลูกจ้างเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบคน ไม่เคยมีใครขอฉันแบบนี้ พวกเขาของาน ขอเงินเดือน แต่ไม่เคยขอให้ฉันสอนวิธีหาเงิน ฉันมั่นใจว่าคนเหล่านี้คงต้องทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต เมื่อไม้บอกฉันว่าเธออยากเรียนวิธีหาเงิน ฉันจึงได้คิดบทเรียนนี้ขึ้นมา แต่แทนที่จะใช้วิธีพูดหรือเล่าให้เธอฟัง ฉันเลือกวิธีที่จะทำให้เธอได้สัมผัสชีวิตจริงๆดูสักครั้ง ให้โลกผลักเธอเล่นดูสักนิด เธอจะได้ยินสิ่งที่ฉันพูดชัดเจนขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่ฉันให้ค่าจ้างเธอแค่ชั่วโมงละสิบเซนต์ คุณคิดจะสอนอะไรผมจากค่าจ้างชั่วโมงละสิบเซนต์เหรอครับ ผมถาม เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณขี้เหนียวและเอาเปรียบลูกจ้างอย่างนั้นเหรอ พ่อรวยหัวเราะเสียงลั่น ก่อนจะพูดว่า เธอควรเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ หยุดคิดเสียทีว่าฉันคือตัวปัญหา เลิกคิดที่จะให้ฉันเปลี่ยนแปลงวิธีของฉัน และคิดเสียใหม่ว่า ปัญหาอยู่ที่ตัวเธอ เธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรียนรู้และทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ตัวเองฉลาดขึ้น คนส่วนใหญ่มักต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่น แต่สิ่งที่ทำง่ายกว่าก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ผมไม่เข้าใจ ผมพูด เลิกโทษว่าปัญหาของเธอเป็นความผิดของฉัน น้ำเสียงของพ่อรวยเริ่มแสดงความไม่พอใจ แต่คุณเป็นคนจ่ายเงินให้ผมแค่สิบเซนต์ แล้วเธอได้เรียนรู้อะไร พ่อรวยถามพร้อมกับรอยยิ้ม ได้รู้ว่าคุณเป็นคนขี้เหนียว ผมตอบแบบก้มหน้า เห็นไหม เธอโทษฉันอีกแล้ว แต่ก็จริงใช่ไหมล่ะครับ โอเค ถ้าเธอคิดว่าฉันเป็นตัวปัญหา งั้นถามหน่อย แล้วเธอจะทำยังไงต่อไป ถ้าคุณไม่ขึ้นค่าจ้างให้ผม ไม่ปฏิบัติต่อผมให้ดีกว่านี้ และไม่ยอมสอนผม ผมก็จะเลิกทำงานให้คุณ เยี่ยม พ่อรวยยิ้มเยาะ นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบทำกัน พอไม่ได้ดั่งใจหน่อยก็ลาออก หางานใหม่ที่คิดว่าดีกว่า ให้เงินเดือนมากกว่า และคิดว่างานใหม่จะช่วยแก้ปัญหาได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ แล้วอะไรครับที่ช่วยแก้ปัญหา ก้มหน้ายอมรับเงินชั่วโมงละสิบเซนต์ แล้วก็ยิ้มสู้อย่างนั้นเหรอครับ ผมถามแบบเหน็บแนม นั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกัน พวกเขายอมรับเงินเดือนเท่าเดิม แล้วก็ได้แต่หวังว่าสักวันเงินเดือนก็คงจะมากขึ้น และเมื่อถึงตอนนั้นปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเอง หรือบางคนก็อาจจะหางานพิเศษทำเพื่อเพิ่มเติมรายได้อีกสักเล็กน้อยก็ยังดี ผมนั่งมองพื้น ตั้งใจฟัง และเริ่มเข้าใจรสชาติของชีวิตที่พ่อรวยพยายามอธิบาย แล้วอย่างนี้อะไรล่ะครับที่จะแก้ปัญหาได้ ทำไมเธอไม่ลองใช้สิ่งนี้ดู พ่อรวยยื่นมือจับหัวของผม ไอ้ที่อยู่ระหว่างหูสองข้างของเธอนี่ไง นั่นเป็นช่วงเวลาที่พ่อรวยสอนบทเรียนที่ทำให้ท่านแตกต่างจากลูกจ้างของท่าน และพ่อของผม และทำให้ท่านกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในรัฐฮาวาย ในขณะที่พ่อของผม ซึ่งเรียนจบการศึกษาสูงกว่า ต้องกลายเป็นคนจน และประสบปัญหาด้านการเงินตลอดทั้งชีวิต พ่อรวยพูดถึงบทเรียนทางการเงินครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งผมเรียกมันว่า บทเรียนทางการเงินบทที่หนึ่ง คนจนและคนชั้นกลางทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยใช้เงินทำงาน เมื่อเช้าวันเสาร์อันแสนสดใสวันนั้น ผมได้เรียนรู้แนวคิดทางการเงินใหม่ที่แตกต่างจากพ่อจนเคยสอน ในวัยเก้าขวบ ผมเริ่มรับรู้ถึงความแตกต่างของพ่อทั้งสองคน ทั้งคู่ต้องการให้ผมตั้งใจเรียน แต่เรียนในวิชาที่แตกต่างกัน พ่อที่จบการศึกษาสูง ต้องการให้ผมเป็นเหมือนท่าน ลูกต้องขยันเรียน สอบให้ได้คะแนนดีๆ จะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคง มีเงินเดือนสูง และสวัสดิการที่ดี ส่วนพ่อรวยต้องการให้ผมเรียนรู้วิธีการทำงานของเงิน และรู้ว่าจะใช้มันทำงานแทนเราได้อย่างไร บทเรียนของพ่อรวยเป็นบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ผ่านชีวิตจริง และหาไม่ได้จากห้องเรียน พ่อรวยเริ่มสอนบทเรียนที่หนึ่งต่อไป ฉันดีใจที่เธอรู้สึกไม่พอใจกับค่าจ้างชั่วโมงละสิบเซนต์นั่น เพราะถ้าเธอยอมรับมันโดยไม่ปริปากบ่น ฉันก็คงต้องเลิกสอนเธอ การเรียนรู้ที่แท้จริงจำเป็นต้องอาศัยพลัง ความต้องการ และความปรารถนาอย่างแรงกล้า เป็นตัวขับเคลื่อน เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน คนส่วนใหญ่มักเลือกที่จะไม่เสี่ยง แม้พวกเขาจะมีความต้องการ อยากได้ อยากมี อยากเป็น แต่พวกเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้แรงปรารถนา เป็นตัวขับเคลื่อนชีวิต พวกเขาเลือกใช้ความกลัวเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง พวกเขาต้องยอมทนกับเงินค่าจ้างถูกๆใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ บางคนคิดว่าฉันเห็นแก่ตัว เอาเปรียบคนอื่น เพราะให้ค่าจ้างน้อยกว่าพวกที่ทำงานในไร่อ้อย หรือพวกข้าราชการ ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาต่างหากที่เอาเปรียบตัวเองด้วยความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ แต่คุณเองก็ไม่เคยคิดจะให้ค่าจ้างพวกเขาเพิ่ม ผมเหน็บแนม ทำไมฉันต้องให้ด้วยล่ะ การมีเงินมากขึ้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้พวกเขาได้หรอกนะ ได้ค่าจ้างมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยังไม่พอจ่ายหนี้ที่ก่อไว้อยู่ดี คนเหล่านี้พยายามหาเงินให้มากขึ้น ก็เพื่อจะได้สร้างหนี้ได้มากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วที่คุณให้ค่าจ้างผมแค่ชั่วโมงละสิบเซนต์เป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนด้วยหรือเปล่าครับ ผมถามด้วยสีหน้าเจือรอยยิ้ม ถูกต้อง พ่อรวยยิ้ม เธอเห็นพ่อของเธอไหมล่ะ เขาเรียนเก่ง เรียนจบสูง มีรายได้ดี แต่ทำไมยังมีปัญหาเรื่องการเงิน รู้ไหมว่าเพราะอะไร ก็เพราะพ่อของเธอไม่เคยได้เรียนรู้เรื่องเงินจากโรงเรียนของเขา ที่แย่กว่านั้น เขายังถูกสอนให้เชื่อเรื่องการทำงานเพื่อเงินอีกด้วย แล้วคุณไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเหรอครับ ไม่ ฉันไม่ทำงานเพื่อเงิน ถ้าเธออยากทำงานเพื่อเงิน เธอไปเรียนเอาที่โรงเรียน แต่ถ้าเธออยากเรียนรู้วิธีใช้เงินทำงานให้เรา ฉันจะสอนให้ แต่จะสอนก็ต่อเมื่อเธอพร้อม และอยากที่จะเรียนจริงๆเท่านั้น แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ไม่เรียนรู้วิธีการให้เงินทำงานล่ะครับ ไม่หรอก เพราะการทำงานเพื่อเงินนั้นง่ายกว่าเยอะ โดยเฉพาะคนที่มีความกลัวอยู่ในความคิด พ่อรวยตอบ ผมไม่เข้าใจ ผมพูดพร้อมส่ายหัว อย่าเพิ่งห่วงเรื่องนั้นเลย ตอนนี้เธอรู้แค่เพียงว่า ความกลัวนี่แหละ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังต้องเป็นลูกจ้าง เพราะเขากลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายหนี้ กลัวว่าจะถูกให้ออกจากงาน กลัวการไม่มีเงิน และกลัวการเริ่มต้นใหม่ ทั้งหมดเป็นผลจากการเรียนเพื่อเป็นลูกจ้าง พวกเขาเรียนจบมาแล้วก็ทำงานเพื่อเงิน เป็นทาสของเงิน และเป็นปฏิปักษ์กับนายจ้าง วิธีให้เงินทำงาน แตกต่างจากวิชาอื่นๆไหมครับ แน่นอน แน่นอนที่สุด พ่อรวยย้ำ เราเงียบกันไปสักครู่ในเช้าวันเสาร์อันแสนสดใสของฮาวาย ในขณะที่เพื่อนๆของผมกำลังเล่นสนุกสนานกับเกมเบสบอลลีก ผมนึกขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเลือกทำงานชั่วโมงละสิบเซนต์ เพราะมันทำให้ผมได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง บางอย่างที่เพื่อนๆไม่มีทางได้เรียนจากโรงเรียนของเรา เธอพร้อมจะเรียนต่อหรือยัง พ่อรวยถาม พร้อมครับ ผมตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันรักษาสัญญาที่ให้ไว้เสมอ ฉันมองดูเธอและสอนเธออยู่ห่างๆ คิดดูแล้วกันว่าเธอโชคดีแค่ไหน ที่รู้ว่าการทำงานเพื่อเงินนั้นมันเป็นอย่างไร ตั้งแต่อายุแค่เก้าขวบ ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าเธอต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกห้าสิบปี ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร มันก็คงไม่ต่างอะไรกับที่คนส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ในเวลานี้หรอกจริงไหม ผมไม่เข้าใจ เธอรู้สึกยังไงตอนที่นั่งรอฉันครั้งแรกเพื่อมาขอทำงาน และครั้งที่สองเพื่อมาขอขึ้นค่าจ้าง แย่มากเลยครับ ผมตอบ ถ้าเธอเลือกทำงานเพื่อเงิน ชีวิตของเธอก็เป็นอย่างนั้นไปตลอด พ่อรวยบอก แล้วตอนที่คุณมาตินให้ค่าจ้างเธอสามสิบเซนต์เป็นค่าแรงสำหรับการทำงานสามชั่วโมง เธอรู้สึกยังไง ผมรู้สึกว่ามันน้อยมาก ผมรู้สึกผิดหวังและไม่พอใจ พวกที่รับเงินเดือนก็รู้สึกอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาเห็นรายการหักภาษีและประกันสังคม เธอยังโชคดีนะ ที่ได้ค่าจ้างไปเต็มๆ หมายความว่าพวกเขาไม่ได้ค่าจ้างเต็มจำนวนหรอครับ คำตอบของพ่อรวยทำให้ผมรู้สึกฉงน ก็ใช่นะสิ พวกเขาต้องจ่ายให้รัฐบาลเป็นคนแรก ยังไงครับ ผมถาม ภาษียังไงล่ะ รายได้ทุกเซนต้องถูกหักภาษีก่อนถึงมือลูกจ้าง เวลาใช้เงินก็ต้องเสียภาษี ฝากเงินกับธนาคารก็ต้องเสียภาษี ตายยังต้องโดนภาษีเลย ทำไมพวกเราถึงยอมให้รัฐบาลทำอย่างนั้น แต่คนรวยไม่ต้องยอมหรอกนะ เฉพาะคนจนและคนชั้นกลางเท่านั้นที่ต้องยอม พนันได้เลยว่าพ่อเธอเสียภาษีมากกว่าฉัน ทั้งๆที่ฉันมีรายได้มากกว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะฮะ มันยากที่เด็กอย่างผมจะเข้าใจ พวกเขายอมให้รัฐบาลทำอย่างนั้นได้ยังไง พ่อรวยนั่งนิ่งสักครู่ รอให้ผมหยุดถามและใช้ความคิด จริงสิ ผมจำได้ว่าพ่อจนมักจะบ่นเรื่องทำงานเพื่อเสียภาษีจำนวนมาก แต่พ่อก็ไม่เคยแก้ไขอะไรเลย พ่อยอมให้เขาผลักพ่อไปมา พร้อมจะเรียนอีกหรือยัง พ่อรวยถาม ผมจึงพยักหน้า อย่างที่ฉันได้บอกเธอไป สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นั้นมีมากมาย การเรียนรู้วิธีใช้เงินทำงาน เป็นวิชาที่ต้องเรียนรู้กันไปตลอดชีวิต คนส่วนมากหยุดเรียนทันทีที่ออกจากรั้วมหาวิทยาลัย ความจริงแล้วการเรียนรู้เรื่องเงินนั้นไม่มีสิ้นสุด ยิ่งเรียนเธอก็จะยิ่งรู้ เธอยังไม่รู้อะไรอีกมาก คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้เรียนเรื่องเหล่านี้ พวกเขาจึงต้องทำงานเพื่อเงินและใช้จ่ายมันจนหมด สุดท้ายก็มานั่งนึกสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงมีปัญหาเรื่องเงิน แถมยังเชื่ออีกว่าวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาการเงินได้ คือการหาเงินให้มากขึ้น โดยไม่เคยรู้เลยว่าการขาดความรู้ทางการเงินต่างหากที่เป็นต้นเหตุของปัญหา พ่อของผมก็มีปัญหาเรื่องภาษี เพราะท่านไม่เข้าใจเรื่องการเงินหรอครับ อย่าเพิ่งสนใจตรงนั้น พ่อรวยบอก ภาษีเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้วิธีให้เงินทำงาน ที่ฉันทำตอนนี้คือต้องการให้เธอเห็นความสำคัญของความรู้ทางการเงิน และกระตุ้นให้เธออยากเรียนรู้เรื่องเงินเงินทองทองในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลย สิ่งที่พวกเขาสนใจก็แค่ตั้งใจเรียนเพื่อให้มีอาชีพดีๆมีรายได้สูงๆและเช้าวันหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับปัญหากองโต และไม่สามารถหยุดทำงานได้ เหล่านี้คือต้นเหตุของการเรียนรู้วิธีทำงานเพื่อเงิน แทนที่จะให้เงินทำงานแทนเรา ถึงตรงนี้เธอยังอยากที่จะเรียนรู้วิธีไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอยู่หรือเปล่า ผมพยักหน้า ดี ถ้าอย่างนั้นเธอกลับไปทำงานได้แล้ว และคราวนี้ฉันจะไม่ให้ค่าจ้างเธอเลย อะไรนะครับ ผมถามเพราะไม่มั่นใจในสิ่งที่ได้ยิน เธอได้ยินไม่ผิดหรอก กติกาการทำงานเหมือนเดิม เธอมาทำงานทุกวันเสาร์ เสาร์ละสามชั่วโมง โดยไม่ได้ค่าจ้างเลยแม้แต่เซนเดียว ก็ไหนเธอบอกว่าอยากเรียนรู้วิธีการไม่ทำงานเพื่อเงินไม่ใช่เหรอ ก็ลองทำงานแบบไม่ได้เงินดูสิ ผมส่ายหน้า เพราะไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันคุยเรื่องนี้กับไมค์แล้ว เขาตกลง ตอนนี้คงกำลังทำความสะอาดกระป๋องสินค้าอยู่ ทำฟรีไม่ได้ค่าจ้างเหมือนเดิม เธอเองก็ควรกลับไปทำงานได้แล้ว ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ คุณน่าจะจ่ายบ้าง เธอบอกเองนี่ว่าเธออยากเรียน ถ้าอยากเรียนก็ต้องเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ มิฉะนั้นเมื่อโตขึ้น เธอก็คงไม่ต่างจากลูกจ้างของฉัน ที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเมื่อสักครู่นี้ พวกเขาทำงานเพื่อเงิน และหวังแค่ว่าจะไม่ถูกไล่ออก หรือไม่เธอก็คงโตขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนพ่อของเธอ ที่แม้จะมีรายได้สูงแค่ไหน ก็ยังคงมีหนี้จำนวนมาก ถ้าเธอต้องการอย่างนั้น ฉันจะจ่ายให้เธอชั่วโมงละสิบเซนต์เหมือนเดิม หรือถ้าไม่พอใจ เธอจะเลิกแล้วออกไปหางานที่ให้ค่าจ้างสูงขึ้น เหมือนอย่างที่คนอื่นชอบทำก็ได้นะ ผมควรจะทำยังไง ใช้หัวสิ พ่อรวยตบหัวผมเบาๆ ถ้าเธอใช้มันเป็น วันหนึ่ง เธอจะกลับมาขอบคุณฉัน ที่ให้โอกาสเธอเรียนรู้วิธีการเป็นคนรวย ผมนิ่งใช้ความคิด ทำไมสถานการณ์มันถึงได้ตรงกันข้ามไปหมด ผมมาที่นี่เพื่อขอเงินเดือนขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่า ผมตกปากรับข้อเสนอทำงาน โดยไม่ได้เงินเลยแม้แต่เซนเดียว พ่อรวยตบหัวผมอีกครั้ง แล้วพูดว่า ใช้สมองของเธอให้มาก จำเอาไว้ แล้วรีบกลับไปทำงานได้แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตาม อี พี ถัดไป สวัสดีครับ